แล้วถ้าโมเสียชีวิตไปพี่ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเงินติ๊กก็หายไปเหมือนกันนะแม่ประดาน้ำไม่เป็นแม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆตอนนั้นเราคิดคุณแม่หลับอะตื่นมารับยังไม่รู้เลย
อันนี้จันก็ยังงงเลยค่ะว่าทำไมกู้ภัยไม่มีข้อมูลเขาโทรมาถามข้อมูลจนเกิน3 รอบอะเลยงงว่ากู้ภัยไปไหนคะในช่วงระยะเวลาแรกที่โทรมา กว่าจะมาถึงใช้เวลานานมากเลยค่ะ จับขามันสองข้าง
ความเห็นคดีแตงโมเหรอครับเอาจริงๆผมมีสิทธิ์ส่วนตัวใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอะไรแต่ว่าจากสิ่งที่เล่าและลำดับเหตุการณ์ และพฤติกรรมเช่นไม่ติดต่อไม่ไปแจ้งความทันทีไม่โทรหาคุณแม่ทั้งนั้นที่มีเบอร์คุณแม่เขาทุกอย่างเนี่ยรวมถึงไปหาทนายก่อน นะฮะแล้วก็ ลักษณะการไปกัน และคนที่ไปหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ทั้งหมดผมยังไม่เชื่อการให้การ ที่บอกมา แต่เป็นอย่างไรผมไม่รู้ นะฮะแต่ผมไม่เชื่อ เรื่องเล่าเรื่องนั้น นะแต่ผมไม่ได้ว่าเขานะครับ ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรแต่ ถ้าผมเป็นคนสอบสวนผมยังไม่เชื่อเรื่องเล่าที่เล่าทั้งหมด มันไม่สมเหตุสมผล แผลที่เจอ กับจุดตรงท้ายเรือไม่น่าจะไปนั่งฉี่ได้ ถูกไหมฮะ แล้วเรือที่วิ่งในแม่น้ำมันก็ไม่ได้วิ่งเป็นนานๆเหมือนเรือสำราญข้ามทะเล มันก็น่าจะทนได้ แล้วชุดล่ะ ถ้ามองไม่ผิดนะฮะชุด bodysuit ใส่ทับ ใส่กระโปรงทับหรือใส่อะไรทับแต่ข้างในเป็น bodysuit ใช่ไหมถ้ามองไม่ผิด ถ้าชุด bodysuit นี่ มันฉี่ยากมากเลยนะมันต้องถอดเกือบทั้งตัวนะ มันไม่ได้เหมือนกระโปรงหรือกางเกงที่จะถลก bodysuit ถ้าผมเห็นนางงามใส่ มันต้อง ถอดเหมือนชุดยิมนาสติก ซึ่งมันยากมันยาก แล้วที่เจอชุดมันก็ยังปิดอยู่ไหม ตอนเจอที่ลอยขึ้นมาตอนเจอ ชุดยังรัดกุมอยู่ไหม คนเราถ้านั่งฉี่อยู่ แล้วกำลังถอดอยู่ ต้องให้อันนี้เป็นข้อสงสัย คนเราถ้านั่งฉี่อยู่ และขอโทษนะสมมุติถ้าถอดฉี่แล้วหงายลงไปเนี่ย มันคงจะเก็บเสื้อผ้าไม่ทันถูกไหม เพราะมันหงายไปแล้วทุกคนต้องเอาชีวิต มันกำลังฉี่อยู่สมมติถกสมมติถ้าฉี่จริงถกออกแล้วฉี่อยู่ แล้วมันหงายปึ้งไป อุบัติเหตุครั้งนี้ เสื้อผ้าน่าจะถอด ในจำนวนหนึ่ง อาจจะไม่ได้ถอดหลุดทั้งตัวแต่แน่นอนล่ะต้องถอดจนถึงบริเวณข้างล่างที่จะฉี่ นะคนเราฉี่แล้วหงายหลังตุ้ม แล้วจมน้ำไปแน่นอนครับ ถ้าเป็นกางเกงหรือกระโปรงมันต้องถลกประมาณถึงหัวเข่าอย่างน้อย เผลอๆกระแสน้ำจะถลกไปเรื่อยๆจนหลุด ก็ได้ นะสำหรับความคิดผมนะ สำหรับความคิดผม แต่ไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะเพราะว่า คนที่อยู่แวดล้อมก็มีสิทธิ์ที่จะดีเฟรนตัวเองว่ามันเกิดอะไรกันได้เราก็ต้องฟังไปด้วย เราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทุกคนแต่สำหรับของผมอะผมตั้งคำถาม ข้อหนึ่ง ผมจะไม่ ไปสงสัยเรื่องการไปทำอะไรกัน ผมจะไม่สงสัยเรื่องการทำไมถึงต้องไปแบบนี้แบบนั้นไม่สงสัย เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเราจะไม่สงสัย แต่เราสงสัยเกิดอะไร เรื่องการดื่มเขายอมรับว่ามีเรื่องสารเสพติดรอตำรวจ ผมว่าคดีนี้ตำรวจน่าจะตรงไปตรงมา ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง คนในนั้นผมเคยเจอด้วย หนึ่งคน ผู้ชายหนึ่งคน ผมเคยเจอผมเคยสวัสดีผมเคยแวะไปหาที่ออฟฟิศ เพราะฉะนั้นเรื่องสารเสพติดต้องรอตำรวจเรื่องวาย อ่ะเขายอมรับแล้ว แยกประเด็นออกไป แต่สิ่งที่โดยพฤติกรรม ของมนุษย์ทั่วไปบอกว่าตื่นเต้นตกใจแล้วก็เลยไม่พูดกับใคร มันก็ถูกอาจจะตื่นเต้นและตกใจ แต่การไม่พูดกับใคร ในนาทีที่บางคนอาจจะต้องเสียชีวิต หมายความว่ายังไงผมงงเพราะอันนั้น ยิ่งต้องตื่นเต้นยิ่งตกใจยิ่งต้องหาวิธีช่วยและต้องแจ้ง และต้องยิ่งมาชี้จุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุดหรือไม่ต้องไปไหนเรียกตำรวจมาชี้จุดเกิดเหตุตรงที่ตกทันที นั่นคือการตกใจ อันนี้คิดก่อนนะฮะอันนี้คิดแบบนี้ ยิ่งตกใจยิ่งอยากช่วยมากเท่าไหร่ ขึ้นฝั่งต้องไปโรงพักไม่ว่าโรงพักไหนก็แล้วแต่จะไปผิดโรงพักถูกโรงพักในท้องที่หรือผิดท้องที่ก็ต้องไปเพราะโรงพักทุกที่ แจ้งความได้ในกรณีฉุกเฉิน แล้วเดี๋ยวเขาจะลำเลียงเรื่องเข้าสู่สน.พื้นที่เอง นะฮะ หรือถ้าแจ้งผิดก็แจ้งไว้ก่อนแล้วไปแจ้งสน.พื้นที่อีกครั้งก็ได้ อันนี้นะฮะอันนี้วิเคราะห์ถึงเรื่องการไปแจ้งความให้เป็นหลักการ แต่ไม่ได้ไป โอเคทำไมไม่ติดต่อแม่ทั้งที่คนในเรือมีเบอร์แม่ แม่ถือเป็นบุพการีแม่ถือว่าเป็นคน อันดับแรก ของบุคคลนั้นๆนะฮะก็คือที่บ้าน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่โทรคืออะไร ไม่โทรไม่โทรในครึ่งชั่วโมงแรกอาจจะเป็นไปได้ชั่วโมงหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ไม่โทรจนเช้าไม่โทรจนเช้าไม่โทรอีกวันหนึ่งต่อมาทั้งวัน นะฮะ เราต้องแค่ตั้งข้อสงสัยนะฮะเราอย่าไปกล่าวหาใคร เราตั้งคำถาม ทำไมถึงไม่โทรนี่คือคำถามต่อไป นอกจากคำถามว่าไม่โทรแต่ทำไมคุณมีสติ การไปพบทนายมันต้องมีสติถูกไหม อย่าบอกว่าตกใจจนแบบ ไม่มีสติเลยไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ไม่ติดต่อแม่ไม่ไปชี้จุดเสียเวลาไม่อะไรใดๆหายกันไปหมดกระเจิดกระเจิงแต่ กลับมีสติ ไปติดต่อทนายคืออะไรฮะ ทนายไม่ใช่แม่นะฮะ การไปพบทนาย ทุกคน รู้อยู่แล้วการพบทนายทุกคนรู้อยู่แล้วการไปพบทนายผมก็ไปพบทนายบ่อย มีคดีอยู่หลายคดีกับทางการเมืองการไปพบทนายเราต้องมีสติไปเล่า เราจะต้องมีสติไปเรียบเรียงเราต้องมีสติไปดีเฟรนเพื่อเราจะเอาอะไร คงจะไม่ไปพบทนายโดยการเบลอๆไม่รู้เรื่องเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่บุคคลคนหนึ่งไปพบทนายนั่นหมายถึงว่ากระบวนการทางความคิดสมอง มีเป้าหมาย มีสติที่จะเจอพูดง่ายๆเจอทนายต้องมีสติอ่ะจบ อ่ะโอเคอันนี้ความคิดผมนะ เป็นคำถามผมถ้าเป็นผมเป็นคนสอบสวนผมจะถาม ผมจะถาม ข้อต่อไปที่ผมอยากถามทำไมศพมีบาดแผลที่ขาข้างหนึ่งถ้าตกมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีบาดแผลได้ ถ้าตกจริงก็มีสิทธิ์ที่จะมีบาดแผลได้ แต่บาดแผลอาจจะเป็นส่วนอื่นไหม อาจจะมีมือไหม กำลังปัด อาจจะมีหลังมีแขนไหมหรืออาจจะเป็นขาก็ได้ หรืออาจจะเป็น ขาส่วนเดียวหรือยังไง ก็เป็นไปได้ แต่ทำไมต้องเป็นขาและตรงอื่นไม่มีเลย ไม่กระจายมาที่อื่นเลยเหรอ ไม่ปัดไปโดนที่อื่นเลยเหรอหรือ ส่วนของขาตกลงไปก่อน และตกลงไปเป็นเวลาพอสมควรก่อนที่ร่างจะตกตามไปทีหลัง ถึงโดนเพียงขาที่จุ่มลงไปหรือเปล่า อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะเป็นการวิเคราะห์หลักการสอบสวน คนเราตกตุ้มแล้วโดนใบพัดเป็นไปได้แต่การตกตุ้มมันน่าจะโดนหลายส่วน เช่นโดนนิ้วโดนหน้าโดนขา ม้วนตึ้งตังโดนกึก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  แต่การโดนจุดเดียว เหมือนเป็นการเอาเท้าลงไปอยู่ในจุดนั้นจุดเดียวก่อน เหมือนกับห้อยหนีแล้วดันไปโดน หรือยังไงมันถึงโดนจุดนั้น เราสู้ไม่ไหวถึงหลุด โอเคอันนี้แค่สันนิษฐานผมไม่รู้ ต้องฟังทั้งหมด อันนี้เป็นคำถามถ้าหลักการสอบสวนมันจะมีคำถาม สุดท้ายคำถามสุดท้ายคนเราอ่ะถ้าฉี่ต้องถลกถ้าจำไม่ผิดเป็น bodysuit เป็น bodysuit ซึ่ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมคิดว่าเป็น bodysuit นะผมเห็นกล้องวงจรปิดก่อนลงเรือที่เขาเดินมาจากรถเหมือนเป็น bodysuit ที่เป็นเหมือนสายเดี่ยวอะ bodysuit อะซึ่งมันติดทั้งตัวมันต้องเปิดข้างหลังถลกลงมามันถึงจะถลกต้องถลกข้างบนได้ถึงถลกข้างล่างอะ เป็น bodysuit ทุกคนนึกออกใช่ไหมถ้าเป็น bodysuit จริงอะ การฉี่เป็นไปได้ยากมาก เพราะว่ามันต้องถลกทั้งตัว ลงไป bodysuit เขาจะใส่เหมือนอย่างเงี้ย เนี่ยทั้งตัว มันยากนะที่พี่จะถอด bodysuit ฉี่ คำถามข้อสุดท้ายของผม ถ้าคนกำลังฉี่แล้วหงายหลังศพที่เจอต้องถลกเสื้อผ้าต่ำกว่าตรงที่ฉี่แน่นอน 1,000,000% แต่ถ้าเสื้อผ้ายังอยู่ครบ อยู่ในตำแหน่งที่ชัดเจน มีเพียงแค่อาจจะแบบตรงขาเปิดตรงมือเปิดแต่ว่า body ยังอยู่ครบ สำหรับผมถือว่า ไม่สอดคล้องกับคำว่าฉี่ ฉี่ยังไงแล้วหงายหลังแต่ รูดซิปกลับมาได้ทั้งหมด หรือ เสื้อผ้าอยู่ในตำแหน่งเหมือนไม่ได้เปิดฉี่มันเป็นไปไม่ได้ อันนี้ผมไม่รู้ในรายละเอียดนะถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง นะแค่นี้เองถ้ากลุ่มเพื่อนอธิบายได้ก็ เราก็ต้องฟังกลุ่มเพื่อนเขาด้วย แล้วก็มีคนไปอ้อนวอนให้คุณแม่เขาไม่ต้องให้ข่าวไม่ต้องพูดนู่นนี่พูดนี่นู่นนี่นั่นอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ไม่ควรจะทำ เพราะว่าลูกเขาอ่ะจบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราไม่ได้ไปกล่าวหาว่าคนที่ไปด้วยผิดนะฟังนะฮะ ไม่ผิดอยู่ในระหว่างการตั้งคำถามและฟังคำตอบตั้งคำถามและฟังคำตอบ ตั้งคำถามและฟังคำตอบเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของตำรวจ นะฮะเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของตำรวจ นะฮะเท่านั้นเองนี่คือคำถามที่ผมมีเท่านั้นเองครับ แต่เราไม่ได้ไปกล่าวหาเขาเพราะว่าทั้งหมดไม่มีใครรับรู้ได้ ที่สำคัญที่สุดทั้งหมดเกิดจากการประมาทอย่างแรกประมาทในการใช้ชีวิตประมาทในการไม่ใส่ร่มชูชีพ นะฮะประมาทในการเดินทาง นะฮะ ก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ว่าทางเรือเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปเลยเรือลำเล็กอะต่อให้แสดงฐานะว่าดีหรือสปีดโบ๊ทสปีดเบิร์ดอะไรก็ไม่ควรไป เคยเจอน้องฮะเคยเจอหลายครั้ง นะฮะ แต่ไม่เคยเป็นพิธีกรร่วมกันแต่เคยเจอเป็นแขกรับเชิญไปอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อันนี้ผมตั้งคำถามเฉยๆ ไม่ได้ มีอะไร ไม่ได้มีการไปกล่าวหาใครนะครับ